สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมกลิ่นโปรดของนุ้ยนะคะ ก็คือกลิ่น Earl Grey and Cucumber ของ Jo Malone ค่ะ กลิ่นนี้นี่นุ้ยเอ่อรีวิวไว้ว่านุ้ยชอบมาก เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึก relax เนื่องจากว่าชื่อก็บอกเนาะเป็นกลิ่น Earl Grey ก็คือกลิ่น tea ชานั่นเองนะคะ คุณ Strawberry Tea ก็เลย request ให้นุ้ยรีวิวแบบละเอียดของกลิ่นนี้นะคะ จะว่าไปกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่รีวิวง่ายมาก เพราะว่ากลิ่นส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่น Earl Grey ค่ะ top note ของเขาเนี่ยก็มีอะไรหลายอย่างเลยต้องเริ่มต้นตั้งแต่มะกรูดแอปเปิลมะลิแล้วก็ aquatic note ค่ะ จะเห็นว่ากลิ่นนี้นุ้ยก็คือใช้ไปเยอะมากแล้ว เป็นกลิ่นที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คิดโดยคุณคริสตินเนเกิลนะคะ คือนุ้ยซื้อเมื่อไหร่นุ้ยจำไม่ได้แล้ว แต่นุ้ยคาดว่านุ้ยน่าจะซื้อตั้งแต่เขาออกมาใหม่ๆ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้คืออายุนานมากแล้ว top note ที่นุ้ยได้กลิ่นตอนนี้อาจจะเพี้ยนนิดนึงนะ คือตอนนี้ top note ที่ขึ้นมา ถ้าสมมติว่านุ้ยฉีดปุ๊บแล้วดมเลยอ่ะจะกลายเป็นกลิ่นเปรี้ยวแบบแปลกๆนิดนึงของมะกรูดเท่านั้นเองนะ อย่างอื่นไม่ไม่รู้สึกเลย แต่ว่าแป๊บเดียวเท่านั้น เนี่ยประมาณ สองสาม นาที มันจะกลายเป็นกลิ่น Earl Grey เลย ซึ่งกลิ่น Earl Grey เป็นยังไง ชา Earl Grey เนี่ยเขาบอกว่าเป็นชาของอังกฤษเอ่อเป็นส่วนผสมระหว่าง black tea ก็คือชาดำผสมกับมะกรูด นั่นก็คือสาเหตุทำไมในนี้มันถึงมีมะกรูดนะคะ แต่พอดมออกมาแล้วอ่ะมันมันเป็นกลิ่นชานวลนวล ผสมกับมะกรูดไหมก็มีมันจะเป็นเปรี้ยวนวลๆนะคะ ไม่ได้เปรี้ยวแบบมะกรูดมะกรูดขนาดนั้นมันจะเบาๆ ถ้าเกิดคนเคยทานชา Earl Grey จะนึกออกทันทีว่ามันเป็นยังไง ตอนต้นเนี่ยมันอาจจะมีความเป็นมะกรูดชัดนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบชัดแหลมออกมาขนาดนั้น จะเป็นช่วงที่มีความเปรี้ยวมากมากที่สุดแล้วค่ะ ไปภายในประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีแรกนะคะ เดี๋ยวนี้ขอบอกโน้ตที่เหลือแล้วกันนะคะ middle note ของเขาจะมี angelica ค่ะ ก็คือเอ่อตังกวยเนาะ มันน่าจะออกกลิ่นแนว herbal นะ แล้วก็มี cucumber และ davana ค่ะ ดอกไม้ชนิดหนึ่งเนาะ และ base เนี่ย ก็จะมี bee wax รังผึ้ง วานิลา ไม้ซีดา และมัสค่ะ คือพอหลังจากสัก สิบห้า นาทีกลิ่นความเปรี้ยวจากมะกรูดมันจะเบาลงค่ะ แต่ยังคงมีความเป็น Earl Grey ไปเรื่อยๆ มันมีความ creamy นวลนวลเหมือนออกแนวนม มันไม่ใช่กลิ่นมันแบบนมนะ แต่ว่าถ้าเวลานึกถึงอ่ะนุ้ยจะนึกถึงแบบเออเป็น Earl Grey ผสมนม เพราะว่าความจัดจ้านของความเป็นชาเนี่ยมันอาจจะ tone down ลงนะคะ เมื่อเราผสมนมเท่านั้นเอง ซึ่งนุ้ยคิดว่ามันน่าจะมาจากการที่เขามีมัสแล้วก็ beeswax มันทำให้แบบนวลกลมกล่อมมากขึ้น และกลิ่นก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ คือเป็นกลิ่น Earl Grey นวลๆนุ่มๆ อุ่นๆหน่อยนึงแต่ไม่ได้อุ่นมากคือให้ความรู้สึกชิลสบายจิบชาอารมณ์นั้นเลยอ่ะกลิ่นเนี้ยนุ้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ไปนะคือมันอาจจะดูผู้ใหญ่กว่าเด็กมัธยมแต่ว่าตั้งแต่เด็กมหาลัยก็ใช้ได้แล้วค่ะถ้าต้องการความแบบนุ่มละมุนอ่อนโยนอาจจะไม่ได้ดูสดใสขนาดนั้นแต่ว่ามันดูรีแลกซ์ค่ะราคาของ Jo Malone นะคะอย่างไซส์นี้ สามสิบมิลลิลิตร ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เหรียญค่ะนุ้ยจำได้ครั้งแรกที่นุ้ยซื้อ Jo Malone นี่แค่ ห้าสิบ เหรียญเท่านั้นเองนะคะและถ้าเกิดไซส์ใหญ่กว่านี้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญแล้วค่ะสมัยที่นุ้ยเพิ่งเริ่มใช้นี่ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นเองกลิ่นนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ฟุ้งกระจายมากแต่ถ้าสมมุติว่าฉีดสักตรงข้อพับหรือตรงข้อมือเงี้ยแกว่งแขนไปมาก็ได้กลิ่นอยู่สักประมาณ สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงในความฟุ้งของเขานะคะต่อจากนั้นเป็นกลิ่นติดผิวแล้วค่ะที่ออกแนวนุ่มละมุนไปเรื่อยๆกลิ่นไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะบนผิวนุ้ยกับบนผ้าเหมือนกันเลยเออเกรนุ่มๆสบายๆแล้วก็ติดผิวนุ้ยอยู่ได้ แปด ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาว่าเออติดได้ไม่ดีก็สเปรย์ลงบนเสื้อผ้าได้เลยค่ะหรือว่าฉีดบนไหล่เนาะแล้วก็เอาเสื้อทับอย่างนี้มันก็จะได้ติดบนเสื้อด้วยกลิ่นก็จะติดได้นานขึ้นค่ะเป็นหนึ่งในกลิ่นเลยที่นุ้ยแนะนำนะสำหรับคนที่มองหากลิ่นที่ดมง่ายสบายๆชิลๆดูอบอุ่นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะกลิ่นนี้เหมาะกับการฉีดไปทำงานหรือว่าไปเที่ยววันชิลๆอะไรประมาณนี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย